ครับผม สุขสวัสดีครับพี่น้องทุกคน สุขสันต์วันเสาร์วันพักงานครับวันพักงาน วันหยุดพักผ่อน อของคน ทำงาน ทั่วไปครับ ก่อนอื่น อ ขอทำความ เคารพทุกท่าน แฟนคลับ ทุกคน ครับพี่น้อง เขา เชิญชวนครับเขาเยี่ยมชม ช่องทาง ภาคส่วนของคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ฝาก พี่ฝากน้องโดยใจครับโดยความคิดฮอดคิดถึง ก่อนอื่นขอให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้ทุกคน ผู้ที่ใส่แรงงานสู่ชีวิต ทุกคนละครับคนเฮา ก็ สู้ชีวิตดิ้นรนเพื่อครอบครัว เพื่อ อ่าที่ได้ หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ทุกครัวเรือนก็ขอให้เป็นกำลังใจส่งใจให้พี่น้อง ทุกท่านครับส่งกำลังใจไปให้เพื่อนๆหรือน้องนุ่งลูกหลาน ครับพ่อแม่ทุกคน ผู้ที่มีอายุสูงวัยก็ขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพครับรักษาสุขภาพ การเปลี่ยนแปลง เบิ่งแง่ง เฮา สูงอายุไป หรือ ยังหนุ่มยังน้อยอยู่คือกันครับก็ต้องดูดูแลรักษาสุขภาพเพราะว่าคนเฮา เลือกเกิดไม่ได้เลือกตายก็ไม่ได้ครับ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง บ่ได้เกี่ยวกับเฒ่ากับหนุ่มครับคนเฮา ทางที่ดีก็คือเฮาก็รักษา สุขภาพร่างกายเฮา ให้ อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปลอดภัยครับ ขอส่งกำลังใจฝากถึงพี่ถึงน้องลูกหลาน พ่อแม่ป้าลุงอาอา น้าน้องนุ่ง อ้ายชาย ทุกคนครับ ครับพี่น้องอขอนำพาพี่น้องเข้ามาสู่ เยี่ยมชมทางช่องเฮา ช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพรความงามบ่ได้ปาบ่ได้ปานี่ผู้ใดครับพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งเยี่ยมชมครับสวนผักเฮา กระเทิงท้ายถ้ำนำเสนอ พืชไม้พันธุ์ไม้น้ำหัวน้ำสวนวิวทิวทัศน์ บรรยากาศและพี่น้อง พาพี่พาน้อง เปลี่ยนบรรยากาศเยี่ยมชม สิ่งใดที่เฮา สามารถ ปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้พี่น้องเบิ่งรับชมเบิ่งแง่ง ครับเพราะผักพืชผักเรานี่ ปลูกแบบ ไฮโดรออร์แกนิกครับพี่น้องเฮาก็สิมี ปุ๋ย เอ บี สำหรับพื้นทางใต้เขา สิเป็นแบบนี้แหละครับเขาก็สิ ดูดสารอาหาร จาก น้ำหรือปุ๋ย เอ บี ที่เฮาได้หล่อเลี้ยง ลงในน้ำครับเฮาก็เป็นการปลูกวิธีแบบง่ายๆ ปลูกง่ายรักษารักษาก็ง่ายครับพี่น้อง โตไวใหญ่ไว ได้ค้าได้ขาย ได้จำหน่าย ไวครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ปลูกลงดินครับ แต่ขอ ให้น้องนุ่ง สำหรับผู้ที่ มีที่บ่หลายก็อยากสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวสามารถ ดำรงชีพได้ไปตลอด ครับบ่จำบ่ได้กำ กำหนดว่าที่น้อยที่หลายครับ ทุกคน เฮ็ดให้ ครอบครัวดีขึ้นได้ครับเพราะว่าการ ปลูกพืชผักเหล่านี้ พี่น้องมองลึกๆพิจารณาเลือกเป็นข้อคิดโดยเหตุโดยผลครับเพราะว่าพื้นที่ตาราง ทุกตารางนิ้วเฮาก็สามารถ หมุนเวียนได้ตลอดไปครับบ่ว่าแล้งว่าฝน เฮาก็สิสามารถ ปลูกพืชพวกนี้ เพื่อสร้างรายได้จุนเจือครอบครัว โดยที่เฮาบ่ได้ไปหารับจ้างรับใบ การรับจ้างรับใบก็คือการลำบากนะครับใส่แรงงาน ใส่แรงกายเฮา ก็จริงครับไปลงทุน แต่ ชีวิตเฮา คนอีสาน เฮาบ่มี ที่ไปที่มาบ่มีจุดยืนครับเฮาต้องเฮ็ดให้มีจุดยืนครับสังขารแก่ตัว ลงล่วงรวยไป มือหน้ามือข้างหน้าครับเฮาหาบ่ได้ไปบ่ได้รับจ้างบ่ได้ อะไรมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงสุขภาพร่างกายก็บ่คือเก่า มิฉะนั้น ก็คือ เอา เก็บความรู้ มาเว้าสู่ฟัง เว้าให้พี่น้องเป็น ข้อคิด ครับ ขอ นำพาพี่น้องเบิ่งแบบอย่าง ที่เฮา ปลูกผัก ออร์แกนิกครับ ก็เป็นไปแบบนี้แหละพี่น้อง ทางใต้ในน้ำก็สิมีน้ำมีปุ๋ย เอ บี ครับ เขาก็สิดูดกินอาหาร หรือสาร อาหารที่เฮาให้เขาก็คือปุ๋ย เอ บี เฮาก็รักษาเบิ่งแยง แบบนี้แหละครับ ก็วิธีการง่ายๆรักษาง่ายโตเร็ว ท่านกินท่านใส่ท่านขาท่านขายครับพี่น้อง ก็เข้ามา ผม ในนามของช่องทางคนรักเกษตร สวนทั้งสวนของผมจะ ก็สิขอ ถ่ายถ่ายทอดหรือถ่ายเทวิชาการและความรู้และประสบการณ์ให้พี่ให้น้อง ทุกคนได้ครับผมอยากให้ ทุกคนทุกท่าน ที่ ใส่ชีวิต แบบ ลำบากแล้วลำบากอีกบ่มีที่ที่ดีครับพี่น้องบ่มีที่ เป็น กิจการหรือ เป็นธุรกิจของเฮาก็ได้ครับเพราะว่าการ เฮ็ดเขาเหล่านี้พอปลูกพืชผัก ทุกสิ่งทุกอย่าง ไปตามฤดูกาลครับพี่น้องหน้าร้อนหรือหน้าแล้ง แห้งแห้งขายง่ายครับพี่น้องแห้งจำหน่ายขายดี ก็ขอให้พี่น้องคิดพิจารณา การเบิ่งแยงรับชม ทางสวนของเฮา เอาสิ่งดีๆมาปั่นแบ่งปันแก่ น้องนุ่งลูกหลาน ทุกคนก็สิมีอันใดแหน่เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมแต่ง เอา สิ่งที่ พี่น้อง ทุกท่าน ยังบ่ทันรู้บ่ทันเห็นเฮาก็พยายาม เอาสิ่งนั้นมานำเสนอให้พี่น้องรับชมครับสำหรับถั่ว กะกำลังงามครับพี่น้องหลังจากที่ถ่ายทำนำเสนอไปก่อนหน้านี้เฮา อ่ากับบ่ทันนี่ถั่วกับบ่ทันได้ขึ้นงามปานนี้ครับอีกไม่นานก็จะขึ้นข้างขึ้นโดมแล้วพี่น้อง อ่าเฮ็ดข้างเฮ็ดโดมเป็นอ่าอุโมงค์ คือเฮาเฮ็ดอยู่นี่ก็เพื่อ อ่าสร้างสรรค์ด้วย อ่าการงามเบิ่งงามหูงามตาแล้วพี่น้องก็เบิ่งให้งามหูงามตาความละเอียด ให้มีความละเอียดความละมุนละไม การเบิ่งการแย่งผู้รับชมก็ รับชมงามหูงามตาเฮาก็เฮ็ดไปครับสร้างสรรค์ อ่าให้พี่น้องเบิ่ง คือบางท่านก็อ่ามีความสงสัย อ่าเฮ็ด ซุ่มเฮ็ดโดมเฮ็ดข้างไว้แบบนี้เฮ็ดไว้เพื่อหยังเฮาก็เฮ็ดไว้เพื่อ อ่าเขาเหล่านี้ครับอีกบ่โดนเขาก็สิไต่เต้าขึ้นไปขึ้นข้างเป็นหมากออกหมากให้เฮา ออกผลให้เฮาได้ กินได้ใช้ได้จำหน่ายขายไป เฮาก็ปลูกลงไปครับจะเป็น อ่าบักบวบเฮาก็ปลูกลงไปครับ อ่าบักบวบบักแตบ อ่าถั่วข้างถั่วปีนำลงไปพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างปลูกได้ ขายดีอ่าเพราะว่าการ มี การวัดวิวัฒนาการ ของเฮา ครับสำหรับผักดอกก็อีกบ่โดนนานซาครับพี่น้อง อ่าความเคลื่อนไหวที่ผมได้นำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง อ่าก็คือสิได้ กับทุกท่านก็เข้ามาติดตามเป็นกำลังแรงใจเยี่ยมชม อ่าก็ขอ นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งต่อไปครับ อ่าการเคลื่อนไหวของเฮาจากผัก ต้นเล็กๆอ่าที่เป็นเบี้ยกาตัวตัวนี้ก็ออกก็สิออกดอกแล้วพี่น้อง ก็สิใกล้สิออกดอกให้ได้ จำหน่ายขายไป นำสู่ชุมชนไปเรื่อยๆครับเพราะว่าการส่งสู่ พี่น้องของเฮา ทุกคนทุกท่าน ก็ตอบกลับ ด้วยการสั่งจอง ทางสวนของผม ก็ขอชื่นชมลูกค้า ผู้ที่เข้ามา อุดหนุนจุนเจือครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลทุกคนทุกท่าน ความห่วงใย จากพี่จากน้องก็ ขอให้ ทุกคนเข้ามา เยี่ยมชมหาข้อคิดหาเกร็ดความรู้หาวิชาการหา การ ปูพื้นฐานสร้างรากฐาน ปูทาง ของช่องทางของครับการทำมาหากินเฮ็ดให้เป็น ธุรกิจเฮ็ดให้เป็นการสร้างอาชีพ ครับเฮามองเลิกๆครับพี่น้องเฮามองเลิกๆคนเฮา ทุกคน ครับบ่มีความค้านก็เฮ็ดได้เลยพี่น้องถ้ามีความขยันเงินทองบ่ได้ไปหาไกลครับอยู่ใกล้ๆเฮาแค่เอื้อม พลิกพื้นดินให้เป็นทรัพย์สินและเงินทองพลิกที่ดินให้เป็น รายได้ ที่อุดมสมบูรณ์ ให้มีแต่ การอยู่ได้ไปได้ มีความผาสุกแล้วพี่น้องเฮาบ่บ่จนเฮาบ่บ่อยาก มันก็มีความ อ่าสุขล้วนๆนะครับ ก็เบิ่งไปครับพี่น้องทุกบางคนก็ว่าไล่หูไล่ตา ผมก็เทิงทำงานครับพี่น้องทำงานก็ขออนุญาตบัดความ ถ่ายทำก็เทิงทำงานเพราะว่าเฮา ทุกเวลา มีคุณค่าสำหรับคนทำงานครับก็ขอโทษขออภัยกล้องไล่หูไล่ตาครับ ขอให้เบิ่งภาพรวมไป เพราะว่า นี่ตั้งสายก็งามบอกก็ได้นำไปจำหน่ายแล้วครับพี่น้องเหลืออยู่ อ่า ก็บ่หลายครับก็พยายาม เอาหุ่น อ่าไม้เยื่อกันไว้กำลังงามงอกงามขึ้นมาเฮาก็ยังผักกระแยงผมก็ลูกค้าสั่งจองมาบ้านนี่ก็เอาไปบ่น้อยครับผักกระแยง หอมแท้แน่นอนครับพี่น้องหอมผักกระแยงออมใส่หอยออมใส่ กบใส่เขียด ออมใส่หยังก็แซ่บเลยพี่น้องคนกินแซ่บ <laughs> ครับ สีสดงดงามครับเพราะว่าเฮาก็ดูแลไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นการ ประกอบองค์ประกอบหลายๆอันหลายๆอย่างก็เป็นเงินครับพี่น้องอันนี้ ก็ อย่างละคู่มือนี้สินค้าอย่างละสี่บาทห้าบาทบ่มีครับมีตั้งแต่สิบบาทยี่สิบบาทขึ้นไป พี่น้องก็คิดว่าเอาครับสะสม รายได้ สะสมหลายอันหลายอย่าง ก็ได้แต้มหลายก็ได้เป็นเม็ดเงินหลายครับพี่น้อง ถูกภาคส่วน ครับสำหรับ ต้นกล้าเฮาก็รอ ออกใส่กระถางครับพี่น้องออกใส่กระถาง เพื่อชำหรือนำจำหน่าย ปลูกลงไปครับปลูกลงไป เอาออกปลูกขยาย ไปเรื่อยๆครับ คือตัวอย่างพี่น้องในผักเมล็ดพันธุ์ ซองละสิบบาทยี่สิบบาท เราสามารถ เอามา ต่อยอดได้บ่หน่อยครับพี่น้อง ในผัก ซองละสิบบาทยี่สิบบาท เอามาต่อยอด หรือ หาดอกเบี้ยนำเขา ระยะสิบห้าวันยี่สิบวัน ได้เงินหลายก็เฮาฝากธนาคารพี่น้องบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมาย <laughs> ฝากธนาคารปีหนึ่งรับรองว่า อยู่ไสล่ะครับ ดอกเบี้ย <laughs> พี่น้องสิ่งที่แน่นอนก็คือสิ่งที่เราทำ ครับ เห็นง่ายได้เร็วครับดอกเบี้ย ออกจาก พืชผักเรานี่เป็นเม็ดเงินได้มาอย่างมหาศาลครับคุ้มค่ากับการกระทำกับการรอคอย ฝากพี่ฝากน้องทุกคนทุกท่าน เข้ามาเบิ่งครับ เฮาก็ปลูกไป ปลูกลงในกระถางเฮา กระถางเฮาซื้อมาสั่งมาก็ บ่ได้ทิ่มครับพี่น้องอันนี้งามอันนั้นงามอันนี้พอขาย ไว้เฮาก็เอาอันนั้นใหม่มาใส่ เป็นเรื่องง่ายๆครับบ่ได้เป็นเรื่องยากๆทุกอย่างทำแบบสไตล์สบายๆคนรักเกษตรอารมณ์ดี พี่น้อง เฮ็ดโดยอารมณ์เฮ็ดโดยใจ เฮาจะไปซีเรียสครับแบบ สบายๆสไตล์ของชีวิตลูกทุ่งเกษตรอีสาน ลูกทุ่งเกษตร คนจนผู้ยิ่งใหญ่คนจนลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวขนาดแท้ครับ คน เฮา เมื่อ เฮามีจุดยืนจุดยั่งแล้วแต่ก่อน เฮา ยังแสวงหาบ่ทันเห็นแสวงหาบ่ทันพ้อ ครับพี่น้อง คือการ สรรหาการคิดค้นการลงมือทำ ผมเฮ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างครับภาคเพียร หรือภาค อาชีพ การประกอบอาชีพผมก็เฮ็ดมาหลายหลายอย่างพี่น้องเฮ็ดมาทุกสิ่งทุกอย่าง ปรากฏว่ามันเป็นการได้ลง ลงทุนอยู่ตลอดลงทุนบ่สูญบ่สุดบ่สูญบ่หาย บ่สิ้นบ่สุด คือก็ได้จริงเลยผมได้มาหันเหมาเฮ็ดภาคเกษตร ภาคเกษตรเฮาเป็นการต่อยอด ต่อยอดนี่คือหมายความว่าได้หลายไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ได้หลายไปเรื่อยๆมันคุ้มค่าครับ การลงทุนกับเขาเรานี่ อายุสั้นได้เร็ว โตเร็ว ขายง่าย ก็ได้เงินมา จุนเจือ หล่อเลี้ยงครอบครัวหล่อเลี้ยงชีพเฮา ก็อยู่ได้ครับพี่น้องก็ความไปความเป็นไปของ ช่องทางของสวนทางสวนของผม ก็อยากขอแนะนำทางให้พี่ให้น้องพ่อแม่ เขามา พิจารณาคือเฮาเฮ็ดเกษตร แบบ ปลอดสารเคมีครับ เฮาเฮ็ดแบบปลอดสารเคมีเกษตรคือเฮาต้องเน้นหนัก คือผมบอกตะไดครับผมก็บอกตะไดคือการเฮ็ดเกษตรปลูกพืชผัก ในหัวในสวนเฮาก็พยายาม บ่ใส่สารเคมี เพื่อรักษาสุขภาพเฮาและสุขภาพผู้บริโภค เป็นสิ่งที่สำคัญ ครับเพราะว่า คนรักเกษตรเกษตรที่ดีก็ต้องบ่เล่นสารเคมีครับเกษตรที่ ดีก็ต้องเฮ็ดให้เจ้าของอยู่ได้แล้วก็เฮ็ดให้ สุขภาพเจ้าของตลอดปลอดภัย ก็อย่าให้ได้สารเคมีเข้าในร่างกายผู้รับประทานก็ดังคือกันครับ เราก็ต้องคำนึง มีวิธีการหลาย แบบหลายอย่างการฆ่าบงฆ่าหนอนการกำจัด พวกวัชพืชเหล่านี้เราก็มีไอเดียและมีสิ่ง มากำจัด ด้วย อันไหนเนี่ยเราก็สิมี หลายอันหลายอย่างครับพืชไม้ ที่ แมลงเขาเกลียดหรือพวกขาบงขาแมงบ่จำเป็นต้องใส่สารเคมีครับ เบิ่งเยี่ยมชมครับพี่น้อง พาพี่พาน้อง รับชม หลังจากที่เขา ยังบ่ทันเป็นหมากตัวนี้เป็นหมากแล้วครับพี่น้องหมากดกหายแห้งรูปสวยงวยงาม สร้างสรรค์ ให้พี่น้องรับชมช่วงเช้าๆครับเพราะว่าช่วงสายแดดแห้ง พวกเขาเหล่านี้ก็เอาออกไปจำหน่ายครับพี่น้อง ออกจำหน่ายแล้วต่อเขาก็ยังไม่ได้ทิมครับเขาก็ปงขึ้นมาเขาก็ดูแลเขาไป พวกตัดออกแล้วตัดลำต้นออกยังต่อที่สองเขาก็สิปงขึ้นมา เขาก็ดูแลครับดูแลรักษา ต่อไปเขาก็จะให้เฮาอีก บ่ทันได้หมดครับพี่น้อง เอาตัดเขาออก ก็สิได้อีกรอบนึงเขาก็ดูแลเอาครับ ดูแลไปเรื่อยๆ อันใดที่ เขาไว้เขาก็เอาออกครับ อันนี้หมากกระดิ่งพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านเฮา กำลังออกหมากน้อยครับหมากน้อยพี่น้องเพื่อนฝูง อ่าสำหรับ อ่า ไว้ กำลังสร้างในสร้างโตที่เขามาเยี่ยมชม อ่าเบิ้งเอาครับเบิ้งเอาน้องนุ่งลูกหลาน อ่าเบิ้งรับชมแล้วก็ขอให้ พิจารณา อ่าคิดหาทำ คือ คิดหาแล้วก็มาปฏิบัติ ยืนยัดได้ครับยืนยัดได้ด้วยตัวเองครับพี่น้องยืนยัดได้เดี๋ยวลำแข้งเฮาก่อนตะกี้ตานาตะกี้ตะกอน ผมก็เป็นคนผู้หนึ่งครับ ที่ ลำบาก ลำบาก มาหลายปีหลายเดือนแล้วครับหลายปีหลายศาสตร์แล้วพี่น้องบอกง่ายๆอ่าเพื่อจะได้มา สันทัดหรือเรียนรู้กับจุดนี้ได้ ก็ประสบผลสำเร็จแล้วก็อยากให้พี่ให้น้องลูกหลาน เขามา นำเอา ภาคส่วนทางสวนของเฮาที่ผมได้นำเสนอให้พี่ให้น้องลูกหลานรับชม อ่าบ่มันเพื่อหยังเพื่อให้พี่ให้น้อง เบิ่งเป็นช่องทาง อ่าเบิ่งเป็นช่องทางการสร้างในสร้างโตการสร้างอาชีพเสริมอ่าให้บ่แม่นว่าเสริมซื่อๆเลยพี่น้องเป็นอาชีพที่มั่นคงและมั่งคั่งยั่งยืนแท้แน่นอน อ่ารายได้พวกนี้ อ่ารับรองว่าเฮาได้คู่มือครับการสร้างรายได้ได้ทุกมื้อทุกวัน อ่าความ อ่าบ่อดบ่อยากมันไปไสพี่น้องอ่าทางเฮาได้คู่มือได้คู่มือแม่นได้หน่อยเฮาได้คู่มือมันก็เป็นหลาย อ่าแม่นบ่ครับ ทุกคนทุกท่านก็พิจารณาเอาครับ อ่าพิจารณาเอา หลายอันหลายอย่าง อ่า เฮามีของหลายหลากครับ อ่าเฮาก็สามารถเอาไปจำหน่ายโดยที่บ่ได้ถิ่มครับพี่น้องอ่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเป็นเงินทั้งนั้นครับอย่างละยี่สิบสามสิบบาท อ่าเงินสองสามร้อย อ่าบ่ทันได้เมื่อยย้อนย้อนหรอกพี่น้อง <laughs> เงินสองสามร้อยเอาคราวเดียวครับ อ่านี่คือผลงานการสร้างสรรค์ ความเมื่อยล้าของเฮาความภาคภูมิใจ ของเฮาโดยที่บ่ได้ไปเป็นลูกน้องไผบ่ได้เป็น ขี้ข้าผู้ใดครับ บอกง่ายๆตรงๆเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮา ไปเป็นลูกน้องผู้อื่นก็คือ เป็นจุดยืนที่ บ่มี จุดยั้งล่ะครับเป็นจุดยืนที่ เพราะว่า คุณค่าของคนเฮา เฮาเฮ็ดได้ครับเฮาสามารถมาสร้างมาแปลง มาเฮ็ดมาสร้างมาแปลงของเฮาที่ดินงานหนึ่งสองงานหรือตารางสิบตารางวายี่สิบตารางวาเฮาก็เฮ็ดได้ ทำด้วยใจ เฮาก็สะสมปลูกลงไปพลิกผันเอา ทางภาคส่วนที่ท่านได้เยี่ยมชมสวนต่างๆเข้ามาประกอบ หาข้อคิด เบิ่งแล้วก็พิจารณาครับบ่แม่นว่า เพิ่นเฮ็ดได้เฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้จักเทื่อแหละพี่น้อง <laughs> เฮาบ่เฮ็ดก็บ่คือผลสำเร็จก็บ่ปรากฏ กับฝากถึงพี่ถึงน้องถึงพ่อถึงแม่ คนเฮา อยู่ไป ก็อยู่ไปซ้ำตายก็จริงอยู่ครับแต่ว่าเฮาก็ต้องใช้ชีวิตให้มี คุณประโยชน์ต่อครอบครัว เฮาก็สิไป อาศัยเพิ่ง พึ่งแต่ลูกเต้าเล่าหลานที่เขาสิหามาให้ใช้ เขาก็ลำบากคือกันครับทุกชีวิตลำบากที่เขาสิให้เงินมาให้ทองมาให้เฮาใช้ให้สอยเฮาก็ต้องหาครับเฮ็ดให้ อาชีพ เป็นอาชีพที่ยั่งยืนครับพวกนี้เขาเหล่านี้ เงินทั้งนั้นครับพี่น้อง บ่ต้องไปคิดหยังมากมายครับซีเรียสจะไปซีเรียสการเฮ็ดเกษตร ผู้ที่เฮ็ดบ่ประสบความสำเร็จคือใจ บ่สู้ สู้ๆถอยๆนั่นล่ะครับ บอกง่ายๆบอกตรงๆเลยครับ ผู้ที่เฮ็ดบ่สำเร็จก็คือสู้ๆถอยๆนั่นล่ะ อย่าใจน้อยอย่าใจถอยครับคนเฮา เพื่อสิสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมี ความอดทนอดกลั้นอดกลั้นนี่ดีครับสู้สู้จนถึงที่สุดเอาชนะตัวเอง ชนะ เอาชนะตัวเองให้ได้เอาชนะคนรอบข้าง รอบด้านได้ให้ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง อ่าแต่ก่อน ผม เฮ็ดภาคส่วนภาคเกษตร อ่าบ่มีผู้ใด คิดว่าผมสิเฮ็ดได้นะครับพี่น้องบ่มีผู้ใดว่าที่ผมสิเฮ็ดได้ถึงขนาดนี้ อ่ามีแต่เขาหัวขวนผมละ <laughs> อ่าเว้าตรงๆเลยให้พี่น้องฟัง อ่าเฮาเฮ็ดได้ก็ดีเฮาเฮ็ดบ่ได้อ่าพิจารณาเอาโลดพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้หน้ามือเป็นหลังมือครับ อ่าสำหรับสวนทางสวนของผมภาคส่วน อ่าสามารถ อ่าคนทั้งหลายเขาก็ได้ยอมรับว่าการเฮ็ดการทำของเฮาประสบความสำเร็จแล้ว ครับถึงระดับการ อ่า จังหวัดอำเภอไกลๆเขามา อ่าเยี่ยมเยี่ยมแย่มเบิ่งเยี่ยม เบิ่งแยงเยี่ยมชมทางหัวสวนเฮาครับพี่น้อง อ่าเฮาก็บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายครับตน ไปคิดอิหยังมากมายการเยี่ยมชมเป็นเรื่องธรรมดา อ่าเฮาถือ เฮายึดมั่น ในสิ่งที่เฮาเฮ็ดปัจจุบันเฮ็ดจั่งใดเฮาสิยืนหยัดอยู่ได้เฮาสิมีของค้าของขายมี รายได้ ก็คือสิ่งที่ภาคภูมิใจครับนี่แหละครับคือ ความสำคัญ ของ ภาคส่วน การเฮ็ดเกษตรพี่น้อง อ่าเพราะว่าเฮาบ่แม่นเฮานำเสนอนี่นำเสนออวดโอ้อวดอ้างให้พี่น้องรับชม อ่าหากระแสบ่แม่นครับคือผมอยากให้พี่ให้น้องแนะนำที่แนะนำทางให้ น้องนุ่งลูกหลาน อาอายุยังหนุ่มยังน้อย ครับ อายุอายุยังน้อย อ่าควรที่สิเฮ็ดพวกไอ้เกษตรภาคเกษตรภาคสวน เขาเหล่านี้ครับบ่ได้รอเป็นปีเป็นเดือนเฮาเฮ็ดงานในโรงงานเป็นลูกน้องเพิ่น อ่าจักปีพี่น้องเก้าปีสิบปีบ่มีหยังดีขึ้นก็คือรายได้จากจากการใช้แรงงานก็จริงครับแต่ว่า เวลาเฮา สิหันเหหรือกลับขึ้นมาอยู่บ้านอยู่ซอง มันก็บ่มีหยังดีขึ้นล่ะครับพี่น้องการดำรงชีพต่อไป อ่าเส้นลูกเส้นหลานหรือปัจจุบันของเฮา อ่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาต้องมีการวางอนาวางอนาคตครับวางอนาคต ทุกมื้อนี้การเกษตรเฮ็ดให้เป็นการเกษตรธุรกิจ ครับเป็นการเกษตรธุรกิจที่มีความ อ่ามั่นคง อุดมสมบูรณ์ อ่าเงินทอง อ่าเฮาก็สามารถกำหนดเอาได้ ครับ ฝากถึงพี่ถึงน้องลูกหลาน ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผมที่ผมมองเห็นความสำคัญของลูกหลาน อ่าคนเกษ อ่าอีสานบ้านเฮา ก็ ที่ฐานหลายครับที่ฐานที่ไร่ที่นาที่เรือนที่ชานที่บ้านที่สวนหลายครับบ่จำเป็นต้องที่จันจรร่อนเร่เข้าไปในเมืองในนานะผมว่า อ่า มันก็สามารถหาเงินได้ครับเดือนหนึ่งได้บ่น้อยพี่น้องเดือนหนึ่งได้บ่เงินบ่น้อยครับ อ่าเฮาอยู่บ้านเฮาเฮ็ดของเฮา บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อคิดเบิ่งเอาครับพี่น้อง อ่าอยู่ในเมืองในนาเฮาได้เงินเดือนหลายแต่ว่ารายจ่ายสูง อ่าหักลบปบมือแทบสิบ่เหลือ อ่าตาสิเรียกสิล้นสิซ้นพุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ วิถีชีวิต ผมก็เลยอยากให้พี่น้องลูกหลานน้องนุ่งพ่อแม่ อ่ามีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานอ่าสานฝันสร้างฝันให้เป็นจริงเนรมิต คิดแล้วทำ คือคำตอบภาคส่วนของคนมีใจฮักและใจรัก อ่าก็คือ ประสบความสำเร็จ ก็ มี อ่ารายได้แบบมีความสุขครับอยู่กับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่กับ อ่า บรรยากาศ ชีวิตอิสระภาพเป็นตัวของตัวเองครับสามารถ เอานี่ไปขายเอานั่นไปขายอ่าการ อ่าค้าขายก็บ่แม่นเรื่องเรื่องน่าอายครับพี่น้องอ่าการค้าขาย บ่แม่นเรื่องน่าอาย ทั่วไปเฮาก็ต้องเฮาเปรียบเทียบพ่อค้าแม่ค้าเพิ่น อ่าพ่อค้าเพิ่นขายสิ่งขายของขายของอ่าขายพืชผักหรือขายหยังก็ อ่าแล้วแต่ ก็เป็นรายได้บ่ได้ขาดได้เขินเพิ่นได้จับได้บายอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพ่อค้าแม่ค้า อ่าเฮาก็คิดเอาพิจารณา ด้วยการรับชม อ่าผม อยากให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งแยงรับชมแล้วก็พิจารณา ด้วยการกระทำ สร้าง เป็นอาชีพของเฮาครับเฮ็ดให้เป็น ธุรกิจ ให้ก้าวไกลไปตลอดครับทางโซเชียลทางการค้าการขายทางไกลทางไกล ทั่วทุกจังหวัดเฮาก็ส่งได้ครับ อ่าส่งได้ส่งได้ขายได้ให้พี่น้อง ทุกคนผักสดผักอ่านี่เฮาก็ส่งครับส่งไปนำออนไลน์ลูกค้าไกลๆได้อยู่ได้กินเบิดครับการจับจ่าย อ่าทุกมื้อนี้สำบายครับวิวัฒนาการการขายค้าขาย อ่าขายของขาย สิ่งขายทุกสิ่งทุกอย่างก็ทุกมื้อนี้ก็สำบาย นี่แหละครับ อ่าก็ขอให้ ลูกหลานน้องนุ่งเข้ามา อ่าเบิ่งแยงเยี่ยมชมเป็นข้อคิด อ่าบ่ผิดหวังครับโดยการกระทำในคุณในสิ่งในสิ่งที่เรา อ่าอยากจะทำ ครับ อ่าความรู้ บ่สูญหายพี่น้องความรู้บ่สูญหาย อ่าเฮาเฮ็ดมีแต่ได้ความรู้ ได้ความรู้แล้วก็ได้ อ่าประสบการณ์ เฮาสิรู้จักทันทีเลยครับการจับจ่ายการได้รายได้ อ่าการสร้างรายได้หรือการค้าการขายการได้เงินอ่าเกิดให้ความ อ่าขยันเกิดให้มีความ อ่าใจสู้ครับพี่น้องเพราะว่าเฮามีรายได้คู่มื้อ เฮาก็อยู่ได้ก็มี กำลังใจ ครับสุดท้ายนี้ฝากพี่ฝากน้องบ่บ่ใหญ่ห่างครับทำงานต่อไป อ่าฝากเอาส่งใจมาหาพี่น้องส่ง สิ่งดีๆมาให้พี่น้องรับชม อ่าก่อนช่วงยามมื้อเช้า ครับมาตอนมาฝาก ด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับเคารพและนับถือทุกคนทุกคนทุกท่าน อ่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใย จากช่องทางภาคส่วนของคนรักเกษตรสวนพิรมไพร อ่าฝากพี่ฝากน้อง อ่าเข้ามา เป็นกำลังใจครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่าขอสุดท้ายนี้ฝากพี่ฝากน้อง อ่าด้วยขอพรทิพย์สิบประการจงให้พี่น้องทุกคน ผู้ที่เข้ามารับชมเบิ่งแยงก็ให้ขอมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน อ่า เฮงๆรวยๆครับ อ่าอยู่ไปให้มีความสุขใช้ชีวิตแบบ อ่ามีความสุขและปลอดภัย อ่าไปไกลๆ ก็ขอให้รถลงได้รถลงเรือก็ขอให้ระมัดระวัง อ่าความปลอดภัย ทุกวินาที ขอให้ท่านมีทุกท่านมีแต่ความสุขขีสุขขัง อย่าเจ็บอย่าจนครับสุขด้วยใจด้วยกาย อ่าเคารพและคิดฮอดทุกคนเข้ามา เยี่ยมชมเบิ่งแยง ครับ ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีและมีสุขครับสวัสดีครับ